เข้าใจอยู่ว่ามันมันอึดอัดในการกักตัวนะครับ
วานนี้ เมื่อวานเมื่อวานนี้เขามา
เข้าไปก็ถึงร้านร้านแรก
พี่ไม่ต้องออกไป เดี๋ยวให้ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ให้อยู่
ทีแรกคนไม่มีค่ะ
เขาเป็นยามแล้วแล้วเมื่อวานเนี่ยเขาจะไปทำงานมาปากทางไหลสองสามเที่ยว
ก็มีหลายคนนะครับที่เขาไม่เข้าใจ เพราะเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าในการโดนกักตัวเนี่ยเขามีภาวะที่เก็บกดและอึดอัดนะครับ บางคนก็มาใส่อารมณ์ แต่เราก็พยายามที่ว่าจะพูดให้เขาใจเย็นลง เพราะว่าถ้าการเกิดการใช้อารมณ์ต่อกันเนี่ยมันก็ไม่เกิดเกิดผลดีเราก็พยายามปลอบปลอบเขาว่า เออ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราต้องช่วยสังคมกันแบบนี้นะนะครับ เพราะเราจะมีข้าวกับทางนายกบอยอ่ะเขาจะจัดส่งมาให้ร่วมกับจังหวัดนะครับ จะมีข้าวมาส่งให้สามมื้อ คือเช้ากลางวันเย็นข้าวของกินของใช้น้ำอะไรต่างๆ ที่เขาเรียกร้องออกมานะครับ
ถ้าสมมติว่าชาวบ้านอยากได้อยากได้ของที่ที่นอกจากว่าขาดเหลืออย่างนี้ทางก็มีเจ้าที่จัดจัดหาให้
ก็พยายามจัดหาให้โดยด่วนครับ เพื่อที่ว่าลดเอ่อการเครียดของเขานะครับเขาก็ได้เลิกไม่เก็บกดอะไรมากมาย เราก็จะพยายามด้านของกฎหมายอะไรต่างๆ ที่ว่าโรงงานเขาทำงานอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงด้านการเงินอะไรแบบไหน เราก็ให้ทางนายกเขาประสานจากทางจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมก็คือช่วยลดความกดดันให้ชาวบ้าน
ใช่ได้ในระดับหนึ่ง
ครับผมอันนี้อยากฝากอยากฝากถึงชาวบ้านที่อยู่ข้างในยังไงบ้างไหมฮะ
ก็คือว่าตอนนี้นะครับก็คือผมรู้อยู่ว่าท่านอึดอัดนะครับ แต่ท่านต้องเห็นใจส่วนรวมนะครับทำเจ็บแค่ครั้งเดียว แต่เราทำให้จบนะครับ มันก็ได้เดินเดินหน้ากันได้ต่อ
ถามความรู้สึกหน่อย เรากังวลไหม
ก็กังวลนะคะ ก็กลัวกลัวอยู่ค่ะ
อืมอันนี้เราจะที่มีเจ้าหน้าที่เขามาดูแลควบคุมอย่างนี้เรามีความเชื่อมั่นไหม
ก็เชื่อมั่นไปอีกกระเปาะหนึ่งอยู่ค่ะ เพราะว่าแต่ตอนก็มีเจ้าหน้าที่มามาตรวจอะค่ะ มาสุ่มตรวจก็ไปตรวจกับเขาแล้วก็ไม่ไม่ผลก็เป็นลบอะค่ะ
ก็คือชาวบ้านแถวนี้ก็รู้สึกว่าจะตื่นกลัวอยู่เนาะ
ค่ะ เขาก็กลัวกันอยู่ แต่คือแบบข้างในอ่ะ ต่างชาติอ่ะเขาไม่ค่อยฟังกันนะคะมันก็ต้อง
ข้างในส่วนใหญ่เป็นเป็นคนไทยหรือคนเหนือ
เป็นต่างชาติอะค่ะ
เป็นเป็นสัญชาติไหน
มีทั้งกัมพูชาพม่า
อ๋อส่วนใหญ่จะเยอะใช่ไหมฮะ
เยอะค่ะ
เห็นมีปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่บ้างไหมที่ออกไปได้
ก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ก็จะมีแค่บอกก็ให้เหตุผลกันว่า เออ ไปทำงานเขาไปบางคนเขาไม่ได้ไม่มีไม่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่ได้อะไรเขาอยู่ข้างในเขาก็ต้องออกไปทำงานกันนะคะ ต้องไป
อย่างเราขายของอยู่แถวๆนี้แล้วก็ระแวงอยู่
ค่ะ ของก็ขายไม่ค่อยได้เลย
ก็
เพราะว่าส่วนมากลูกค้าเขาก็กลัวกันไง มันก็ไม่
อย่างตัวเราก็กังวลไหม
ใช่ค่ะ ขนาดเราเรายังกลัวเลย
แล้วคุณพี่คุณพี่ขายอะไรครับตรงนี้
ขายข้าวต้มค่ะ
ขายข้าวต้มเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
เงียบค่ะ
เงียบเนาะ
ปกติมันก็เงียบอยู่แล้วพอยิ่งมาปิดก็ยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่อีก
อ๋อได้รับผลกระทบเยอะไหมครับ
ใช่ เยอะไหมก็เยอะนะพี่เพราะมันเงียบเงียบเลยอ่ะ วันนี้เงียบ
ครับก็ที่ขายข้าวต้มอยู่ละแวกเนี้ยที่มีความกังวลอะไรไหม
ความกังวลมันก็กังวล แต่ก็ตรวจแล้วไอ้นี่แล้ว
ครับ ก็คือปลอดภัย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ แต่ตอนนี้ลูกค้าก็ยังเงียบ
เงียบค่ะ
ตอนนี้ที่กลัวไหมฮะละแวกที่อยู่เห็นอยู่ใกล้ๆเลย
กลัวไหมก็ก็ก็กลัว
อืมแล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ก็เนี่ยค่ะฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆแต่ไม่ได้แต่ส่วนมากของหนูมันไม่ได้มีต่างชาติมาซื้อของเยอะอยู่แล้วไง